จบแล้วอะดิ
ไม่ไหวแล้วจะร้อง
จะร้องไห้
ชื่อในวงการชื่ออะไรอ่ะ
เออมา ชื่อในวงการชื่ออะไรมาเร็วแรปสด
อะไรนะครับ
และในวันนี้นั้นเราจะมาแรปสด
ชื่อในวงการชื่ออะไร
เย่
ซีดีกันที่เขาชื่อสองพยางค์
ชื่อผมจำได้แค่สองพยางค์ ต้องมีสตินะ ชื่อผมจำได้แค่สองพยางค์
อย่ามาพี่
ต้องมีสติต้องมีสติ
ชื่อผมจำง่ายแค่สองพยางค์
โย
อ่ะ
โดมจาโดมจา
โย แล้วพี่อ่ะ
โดมจา
ไม่ชื่อพี่ในวงการชื่อพี่ D Nightmare เว้ย
ว้า Nightmare
ว้าว
ผมคือฝันร้ายของคุณนี่
Nightmare Nightmare
D Nightmare
Good night
ถ้าด้านสว่างคือโดมดรีมด้านมืดก็ต้องเป็น D Nightmare yeah
Yeah, his name the Nightmare.
D Nightmare ซีดีชื่ออะไร
The Nightmare.
ไม่มี
ซีดีชื่อ C C to the D to the gun to the T
กันทีไง
เออแล้วเต้อะ
เย้ เต้เหรอ
เต้
เต้ to the T to the A to the E
กรอบเกลียว
กรอบทำไมต้องเป็นกรอบเกลียว
เขียวโปเต้
โปรเต้
เฮ้ย กันนภัทร
ส่วนกันนภัทรนั้นควรจะชื่อ
Come on
สุพรรณแมน
สุพรรณแมนโย
โยโยโย สุพรรณแมน
แล้วพี่อะวิช
พันแมนเหรอ
พี่
ชี่กะหล่ำปี วิชชี่
ชื่อพี่ไม่น่ากลัวเลยอะ
พี่วิชชี่อะไรเดียว
เพลงสุดท้าย sorry พี่กันเพลงสุดท้าย
สุดท้ายแล้วเหรอ เขายังมีเวลาอีกเยอะแยะ
เราไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่นะ
เพลงอะไรดีอะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงสุดท้าย
เอาเพลงอะไรอ่ะเอากันไปไหนอ่ะ
กันไปเข้าพี่กันไปเข้าห้องน้ำ
กันไปคลี่แป๊บนึงค่ะทุกคน
อุ้ย500แล้วอะ
อย่าถึงพันขอ
อีก500ให้ถึงพัน
เดี๋ยวฉันทวิต
อะไรนะ ถ้าถึงพันโดนไปทำอะไร
ผมจะถอดเสื้อ
โดมจะถอดเสื้อ
แบบดูพร้อมกันพันอย่างเงี้ยเหรอใช่ปะ
ใช่ ถึง 1,000 เมื่อไหร่ผมจะถอดทุก 1,000 ถอด1 ชิ้น
เดี๋ยวพี่ทวิตก่อน
ชิ้นแรกคือ
อย่าด
ทุก 1,000 ถอด1
ู
หนึ่งชิ้นแรกคือ
ชิ้น โอ้ยเราต้องเอาชิ้นใหญ่เลยสิเราต้อง
ไม่เอาแว่นตาไม่เอาแว่นตา
ไลฟ์
ชิ้นใหญ่
อ๋อ
ใน
เลย
อะไรนะ
Facebook Fanpage Dome the Star 8
เฟ ซบุ๊ก เฟซ
ในเพจ
ใน FB
อุ้ยพอบอกว่าถึง 1,000 ลดเลยลดเลย400 กว่าเลย
เท่าไหร่อ่ะ 510แล้วโดม510
FB FB โดมดรีมอ๋อเดอะสตาร์
The Star The Star 8 โดมวักเดอะ
เดอะสตาร์ 11
วักสตาร์วัก 8
เออไม่วักไม่วัก
111
อย่าดูร้านในครบเกิน 1,000 ถ้าครบ 1,000 นะคะ
เพราะว่าโดมบอกไว้ว่าจะถอดเสื้อ
วันนี้คงร้องเนาะ ร้องเพลงจนเหงื่อแตกเลย
โดมบอกว่าจะถอดเสื้อ
ถ้าครบ 1,000 โดมจะถอดเสื้อ
โดมแบบ ใครจะดู
เอาพี่ชา
ซิกแพคอ่ะ
เราเป็นซีดีถอดเสื้อสิ
ใครจะดูซิกแพคพี่โดม
พี่ชาอย่าดูถูก
เฮ้ย
เอ้ยอย่าดูถูกนะ
คนชอบคนอ้วนเยอะแยะไป
เออจริงจริงจ้ริง
โอ
Come on man come on
ไม่เชื่อตามมาสิ
ทำไมการคอมเมนต์มันเงียบไปเลยอะ
เออทำไมไม่เม้นอ่ะเม้นด้วย
หรือมันตายไปแล้วหรือแบบ หรือมันแบบมันเดี้ยงไปแล้วอะ
ไม่ใช่เดี้ยงหรอกเขาอาจจะแบบเฮ้ยนิ่งเหรอ
เขาไม่กล้าคอมเมนต์แล้วหรอ
ทำไมนิ่งอ่ะ
เนี่ยมันนิ่งไปเลยอะ 30 นาทีแล้วอะแค่
พร้อม
จ๋า
เราไลฟ์กันมาแบบ 30 นาทีแล้วครับตอนนี้
จากที่ต้องไปกับโตโต้แล้ว
โอ้เราไลฟ์กันมานานแล้วนะ
มาอีกเพลงหนึ่ง
มาตัวเอง
เพลงอะไรดี Thousand Years
รอรอกันหน่อยดิ
เราร้องเพลงอื่นไปก่อนไง Thousand Years อ่ะ
พี่เหนื่อยอะ
มีให้ลาโอ้ไม่มีอะไรทำเลยค่ะไม่ไป
ได้
ทำไมมันมืดจังวะโดมพี่บอกแล้วว่าให้เอานั่งหันทางไฟ
ไม่มืด ไม่มืด อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันค้างไปอะ
Thousand Years Thousand Years ผมว่ามัน
เพราะมันนานไปปะ
ไม่หรอกไม่เกี่ยว
เราออกเข้าใหม่ไหม
ไม่ได้
12 7 8 9 10
โหเดี๋ยวคนโอเคโอเคโอเคมา Thousand Years
หนูกลับบ้าน
อ๋อประชาสัมพันธ์ก่อน
อะไรนะ
จำนวน 500 คนนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนไปกันที่งาน Art Box
เอ อ
at M District นะครับ อยู่ตรงลงสถานีพร้อมพงษ์ BTS นะครับ ลงไปข้างๆสวนเบญจะมีงาน Art Box อยู่ ในงานผมไปขายของด้วยพี่แก้ม
จริงเพราะ
ผมไปเปิดบูธ
เปิดบูธ
บีบให้น้องก่อน
เปิดบูธขายเขาเรียกว่าเป็นแบบเครื่องดื่มในโลกเวทมนต์ ใครที่เคยอ่านหนังสือเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยมันจะมีเครื่องดื่มที่แบบชื่อว่า
you know ต้องรู้จัก
Butterbeer
Butterbeer
แล้วเราก็เลยลองจำลองสูตร คิดสูตรคิดค้นลองผสมนู่นผสมนี่ลงไป แต่ว่ากินแล้วไม่ขี้รั่วแน่นอน เจอกันที่งาน Art Box นะครับ ไปซื้อกันได้ ตอนนี้น้องชายขายอยู่
เชิญชวนให้มาดู
อืม
คือวันนี้ผมไม่ได้ไปขาย พรุ่งนี้ไม่ได้ไปขาย ไปขายวันอาทิตย์ ใครอยากเจอผมก็คือไปเจอวันอาทิตย์ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากไปกินก่อนไปชิมก่อน ไปเจอได้ศุกร์ถึงอาทิตย์นี้6โมงเย็นเป็นต้นไปที่งาน Art Box at M District นะครับ บูธ 102 อยู่หน้าเวทีเลยหาง่ายมาก
อืม
ชื่อเครื่องดื่มว่าวิสาดเบียร์
yeah
ชื่อเพลงเป็นลายกราฟฟิตี้ก็ได้
ไม่มีแอลกอฮอล์
อร่อย
อร่อยมาก
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
พี่แก้มเดี๋ยวปล่อยผมได้แล้วลูก
ค่ะงั้นไปปล่อยผมก่อนนะร้องไปคนเดียว
อ่ะเพลงเอามาเดี๋ยวผมเปิดเพลงก่อน
พี่ต้องเล่นโทรศัพท์
เอ้าผมเปิดเพลงจากไหนอ่ะ
อ่ะอาจจะร้องเพลงอะไร
เปิดเลย
อ่ะเลือก
สีตอนนี้มันสดกว่าเดิม
What do you mean ตึงตึง
เออเพลงอะไรดีอ่ะ
โอ้
ปึ๊บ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 เพลงอะไรดีครับ อยากฟังเพลงอะไรครับ พี่แก้มไปมีความไปทำผมแป๊บนึง พี่แก้มรีบมาน่ะ
เอโย
ทำแล้วเหรอ
เป็นเพราะฝน เพลงใหม่จากวง Polycat คาราโอเกะ
ผมยาวเลย
ไม่มีอ่ะ ไม่มีคาราโอเกะ ทางของฝุ่นดีกว่า เออ ใช่ ทางของฝุ่นคาราโอเกะ ดูสิ
นี่ของจริงเหรอ
ของจริง
ใส่ได้ไง
อย่าให้ฉันรั้ง เธอไว้เลย ไม่มีเนื้อด้วยอ่ะ
คอนเสิร์ตการกุศลสร้างรอยยิ้มเพื่อผู้ยากไร้และ
ทางของฝุ่น
ตายแล้วจำ
ผู้ยากไร้กับผู้ด้อยโอกาส
เออ
บนเวทีมี
มา
backdrop มี
แล้วก็เห็นข้างหน้า
อย่า
สร้างรอยยิ้ม
ให้ฉัน อย่าให้ฉันรั้ง เธอไว้เลย จากตรงนี้ ยังอีกไกล ยังมีฝันที่เธอต้องไขว่ ต้องคว้า อย่าจมอยู่กับฉัน เลย จากตรงนี้ไม่มีฉัน มันคงดีกว่า และวันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดีฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ บางคนก็รู้ เรารู้ดี คนคนนี้มีไม่พอที่จะทำให้เธอเป็นสุขอย่างนั้น เธอควรได้เจอทางที่ดี วันพรุ่งนี้เธอต้องเจอคนที่ดีกว่า และวันนี้ฉันเดินมาส่ง น้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ ทางของเธอ แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอให้ได้เจ กับสิ่ง ที่เธอฝันโอ้ ฉันคนนี้ มีไม่พอที่จะพาเธอไปตรงนั้นฉันจะยอมปล่อยไป ไม่เป็นไร อย่าห่วงเลยที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกันเท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอไปได้ดี
อุ้ยขอโทษค่ะ
กับทางของเธอ
นี่วางอย่างนี้ดีกว่ามันจะสูง
ทางของเธอ
โอ้ อะไรเบอร์นั้น
แม่
เย้
ดรีมโดมค่ะ
พี่โดม พี่โดมร้องทีแม่ไม่กล้าหายใจ
สุดยอด
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าไม่ได้จะหายใจเป็นเพื่อนทีเธอไม่กล้าเลย
อ๋อ
<laughs> นี่กันแมนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยากเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครั้งครับ
มีคนดูกี่คนอ่ะ
กี่ไลค์แล้วอ่ะถึงพันยัง
570
571
พี่รอดูโดมก่อน
มีความแปลก600
เฮ้ย
ทันหรือยังเลยมีคนรอ
เราออกใหม่ไหม
มีคนรอ
เราออกเข้าใหม่ไหม
มันค้างใช่ไหม
ทำไมหรอมันค้างหรอ
เออ
คลิปที่ 2
พี่แก้ม